สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องเคล็ดลับการใช้งานในคอมพิวเตอร์กันนะคะ เนื้อหาที่จะเรียนในวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการค้นหาไฟล์และโฟลเดอร์อย่างรวดเร็วในคอมพิวเตอร์นะคะ การใช้ shortcut ต่างๆนะคะ การลบไฟล์ขยะในเครื่องคอมพิวเตอร์ให้เครื่องคอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เมื่อเราทำงานในคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็จะมีไฟล์จำนวนมากนะคะ ซึ่ง ยากแก่การจดจำได้ทั้งหมดนะคะ โดยมากเนี่ย เวลาเราจะใช้งานเราก็จะมาคลิกที่ ปุ่ม Start ใช่ไหมคะ เพื่อที่จะค้นหาไฟล์ที่เราต้องการอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งก็จะปรากฏปรากฏปุ่ม Search ขึ้นมานะคะ ถ้าเราไม่ใช้เมาส์คลิกปุ่ม Search นะคะ เราสามารถใช้ คีย์บอร์ดนะคะ กดปุ่ม Windows ที่คีย์บอร์ดได้นะคะเรากดปุ่ม Windows หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะปรากฏ หน้าต่าง Search ขึ้นมา แล้วก็มีเคอร์เซอร์กระพริบ พร้อมที่จะให้เราพิมพ์ข้อความแล้วก็ค้นหา เนื้อหาของ ไฟล์หรือว่าโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะคะ เช่นเราต้องการที่จะ ค้นหา ไฟล์ชื่อบท Storyboard นะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีนะคะ หรือว่าต้องการต้องการค้นหาคำว่าบทนะคะ ก็จะโชว์ไฟล์หรือว่าเนื้อหาขึ้นมาให้เราได้ทันทีนะคะ หรือว่าเราต้องการที่จะพิมพ์คำอื่นนะคะ อย่างเช่น คำว่าโปรแกรมนะคะ ก็จะโชว์ โชว์แสดงไฟล์ที่มีชื่อที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมมาให้เราเลือก คลิกดูได้เลยนะคะ นอกจากวิธีการที่เราจะกดที่คีย์บอร์ดนะคะ กดปุ่ม Windows ที่คีย์บอร์ด กดปุ่ม Start นะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปที่ Drive นะคะ ของ ไฟล์ที่เราคิดว่าน่าจะอยู่นะคะ อย่างเช่นเราคิดว่าน่าจะอยู่ที่ Drive D นะคะ เราก็ดับเบิลคลิก Drive D นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความเข้าไปนะคะ อ่าอย่างเช่น บทนะคะ โทษนะคะ บท enter นะคะ ก็จะโชว์ ลักษณะของ ไฟล์นะคะที่มีชื่อที่เกี่ยวข้องกับบทขึ้นมาให้เราดูนะคะ หรือเราต้องการค้นหาคำว่า โปรแกรมเหมือนเมื่อกี้นะคะ Enter นะคะก็จะปรากฏข้อมูลต่างๆให้เรานะคะ นอกจากนี้นะคะในปุ่ม Search เนี่ยเราสามารถที่จะคลิก เลือก Folder and Search Option ได้ด้วยนะคะตรงนี้เราก็สามารถที่จะ คลิกเลือกลักษณะหรือว่ามุมมองที่เราต้องการที่จะค้นหานะคะ อ่าอย่างเช่นเราต้องการค้นหา คำว่า sound sound นะคะ enter นะคะมันก็จะแสดงผลของโฟลเดอร์ sound แล้วก็ไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับ sound ขึ้นมาให้เราดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะการทำงานของ ปุ่ม Search นะคะซึ่งเราสามารถที่จะค้นหาข้อมูลได้ อย่างรวดเร็วนะคะช่วยทำให้เราค้นหาข้อมูลต่างๆได้อย่างรวดเร็วเวลาเราเราทำงานนะคะ ทีนี้ในขณะที่เราทำงานเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดหน้าต่างของโปรแกรมต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดนะคะ เรามีวิธีการที่จะ จัดเก็บหน้าต่างเหล่านี้โดยที่ไม่ต้องปิดโปรแกรมนะคะ วิธีการก็คือให้เรากดปุ่ม Windows ที่คีย์บอร์ดอีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็กด D นะคะกดปุ่ม Windows แล้วก็ D นะคะปั๊บเห็นไหมคะ หน้าต่างที่โชว์อยู่ทั้งหลายก็จะ ถูกเก็บไปในทันทีนะคะถ้าเราต้องการอยากจะให้แสดงเราก็กด Windows ที่ปุ่ม Windows แล้วก็ D ครั้งหนึ่งก็จะโชว์กลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะดูว่าเราเปิดโปรแกรมต่างๆค้างไว้ มีอะไรบ้างนะคะเราก็กดปุ่ม Alternate Alternate แล้วก็ Tab นะคะ เลื่อนดูได้นะคะว่าเรา เปิดโปรแกรมอะไรค้างไว้นะคะอย่างเช่น เราต้องการที่จะเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะเพื่อที่จะอ่านเอกสารนะคะ ทีนี้ถ้าเราโดยปกติ เมื่อเราเปิดเอกสารที่มันมีหลายๆหน้านะคะ เราก็จะเลื่อนเมาส์ใช่ไหมคะ มีหลายบรรทัดอย่างเงี้ยนะคะเราอยากจะเลื่อนไปอ่านด้านล่างนะคะ เราก็เลื่อนเมาส์นะคะแต่มันมีวิธีที่ง่ายนะคะก็คือว่าเราสามารถที่จะ กดปุ่ม Space Bar นะคะบนคีย์บอร์ดนะคะเห็นไหมคะ กดปุ่ม Space Bar นะคะ ก็ จะเลื่อนหน้าให้เรานะคะ ถ้าเราต้องการที่จะ เลื่อนไปข้างล่างนะคะ หรือว่าเรากด Shift นะคะ Space Bar แล้วก็ Shift นะคะ อ่า นี่นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะอ่านเอกสารด้านล่างได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือกดปุ่ม Space Bar นะคะ ถ้าต้องการที่จะ เลื่อนขึ้นก็คือ Space Bar แล้วก็ Shift นะคะ โอเคนะคะ Space Bar เฉยๆ ก็คือเลื่อนลงนะคะ โอเค นอกจากนี้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะ ปิดนะคะ หน้าจอต่างๆแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะลบไฟล์ขยะที่อยู่ในเครื่องนะคะ เราก็สามารถที่จะลบได้นะคะ โดยการใช้คำสั่ง disk clean up นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คำสั่ง disk clean up เนี่ยจะอยู่ที่ accessory นะคะ accessory แล้วก็ system tool ค่ะ จากนั้นเรามาเลือก disk clean up นะคะ แล้วก็เลือก drive ที่เราต้องการที่จะลบนะคะ อย่างเช่นเราต้องการที่จะลบ drive C นะคะ เราก็คลิกโอเคที่ drive C นะคะ คำสั่ง disk clean up เนี่ยนะคะ จะเป็นการลบขยะที่อยู่ในเครื่องอที่เป็นลักษณะ ที่เป็น temp file นะคะ temp file ก็คือไฟล์ที่เกิดจากการนำพื้นที่ในฮาร์ดดิสก์มาใช้ในการประมวลผลชั่วคราวนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากการใช้งานอินเทอร์เน็ต การเข้าไปยังเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ซึ่งเมื่อมีการใช้งานทุกๆ ครั้งเนี่ยไฟล์เหล่านั้นก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้พื้นที่ในฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ย เหลือพื้นที่น้อยลง นะคะ ถ้าเราลบไฟล์ลักษณะนี้ ไปนะคะ ก็จะ ทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่มีผลอย่างอื่นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้เนื่องจากว่าเราได้ลบไปบางส่วนแล้วนะคะ ก็เลย เหลือ ไฟล์ ที่เป็นลักษณะไฟล์ขยะไม่เยอะนะคะอย่างเช่นเป็นไฟล์ภาพนะคะ ก็คือ thumbnail สองเมกนะคะ เราก็คลิกโอเคไปนะคะ เครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะทำการ delete ไฟล์นะคะ ถ้า เราใช้งานคอมพิวเตอร์นะคะ สัก อาทิตย์หนึ่งผ่านไปนะคะหรือหนึ่งเดือนผ่านไปเนี่ย เราก็จะ มีไฟล์ที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้คำสั่ง disk clean up ในการลบ ไฟล์ขยะเหล่านี้ได้เช่นกันนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ